วิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นป.3 เรื่องแรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง แรงแม่เหล็กกันค่ะ นักเรียนคิดว่าเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วเนี่ยหรือที่ใช้ทำโครงสร้างของบ้านเนี่ยจัดเป็นแม่เหล็กหรือไม่เพราะอะไร ลองคิดดูนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องแม่เหล็กกันก่อนเลยค่ะ แม่เหล็กนะคะคือวัตถุนะคะชนิดหนึ่งเนี่ยที่มีสมบัติดึงดูดสารแม่เหล็กได้นะคะ แม่เหล็กเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้ 1. แม่เหล็กธรรมชาตินะคะ หรือเรียกว่าแมกนีไทต์นะคะ แหล่งที่พบนะคะ แร่เนี่ยแม่เหล็กในประเทศไทยเนี่ยได้แก่จังหวัด ลพบุรี นครสวรรค์ เลย ชลบุรี ระนอง และส่วนทางภาคใต้นะคะก็จะมีกระบี่และนครศรีธรรมราชที่อยู่ใกล้ๆเรานั่นเอง 2. แม่เหล็กประดิษฐ์มีรูปร่างหลากหลายนะคะ รูปแบบเช่น แม่เหล็กรูปตัวยู แม่เหล็กรูปแท่ง แม่เหล็กรูปวงแหวน แม่เหล็กรูปเกือกม้า ต่อไปเป็นสารแม่เหล็กค่ะ คือวัตถุนะคะที่แม่เหล็กเนี่ยสามารถดึงดูดได้ วัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กได้แก่โลหะบางชนิดนะคะ เช่นเหล็ก นิกเกิล และโคบอลต์ค่ะ ได้แก่เป็นเช่นน็อตนะคะ ตะปูคลิปหนีบกระดาษ ลูกกุญแจนะคะ วัตถุที่ไม่สามารถ ไม่ได้ใช้สารแม่เหล็กเนี่ย เช่นนะคะ ไม้ แก้ว ยาง กระดาษ และโลหะบางชนิดเนี่ย ได้แก่พวกทองแดงนะคะ สังกะสี เงินอลูมิเนียมนะคะ ก็จะไม่ดึงดูดนะคะ เช่นไม้ ยางนะคะ พลาสติก ผ้านะคะ แก้ว ต่อไปเป็นแรงแม่เหล็กค่ะ แรงแม่เหล็กเนี่ย แม่เหล็กนะคะ มีขั้ว2ขั้วใช่ไหมคะ คือขั้วเหนือนะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์ตัว N ส่วนขั้วใต้นะขั้วใต้นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว S นะคะ แม่เหล็กนะคะ จะมีแรง แม่เหล็กอยู่โดยรอบนะคะ แท่งแม่เหล็กเนี่ย ซึ่งตำแหน่งปลายแท่งนะคะ แม่เหล็กเนี่ยจะมีอำนาจนะคะ แม่เหล็กสูงที่สุดนะคะ และจะลดน้อยลงนะคะ เมื่อเข้ามาตรงกึ่งกลางของแม่เหล็กนะคะ โดยแม่เหล็กเนี่ย จะวิ่งออกจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ จำไว้นะคะ แม่เหล็กจะวิ่งออกจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ อาจจะจากรูปนะคะ N คือขั้วเหนือ S คือขั้วใต้ โอเคค่ะ แรงระหว่างแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กแต่ละแท่งนะคะ จะมีแรงกระทำต่อกันและกันนะคะ โดยอาจจะเกิดแรงดึงดูดหรือแรงผลักกันดังนี้ค่ะ เช่นนะคะ เมื่อวางแม่เหล็กนะคะ ขั้วต่างกันไว้ใกล้กัน จะทำยังไงคะ ดึงดูดกัน เห็นไหมคะ ขั้วต่างกันจะดึงดูดกัน ต่อไปเมื่อวางแม่เหล็กขั้วเหนือขั้วเหมือนกันนะคะ ไว้ใกล้กันจะยังไงคะ ผลักกันนั่นเองค่ะ ขั้วเหมือนกัน ก็จะมีการ ผลักกัน มาดูวิดีโอทบทวนกันค่ะ ขั้วต่างกันก็จะ ดูดกัน ขั้วเหมือนกันก็จะผลักกัน สรุปนะคะ การเกิดแรงแม่เหล็กนะคะ แท่งแม่เหล็กเนี่ยจะมีขั้วที่ต่างกันชนิดกันค่ะ จะดึงดูดกัน แต่ขั้วที่มีการเหมือนกันเนี่ยก็จะผลักกันค่ะ เรามาดูประโยชน์ของการใช้แม่เหล็กกันดีกว่าค่ะ มนุษย์นะคะนำประโยชน์จากสมบัติของแม่เหล็กนะคะ มาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ต่างๆนะคะ เช่นนะคะ ใช้แม่เหล็กนะคะ ติดที่ตู้เย็นนะคะ เพื่อทำให้ตู้เย็นเนี่ยปิดสนิทนะคะ และป้องกันไม่ให้ความเย็นเนี่ยออกจากตู้เย็น ต่อไปเป็น ติดแม่เหล็กนะคะ ติดแผ่นแม่เหล็กเนี่ยไว้ที่ฝาผนังของห้องครัวนะคะ แล้วนำเครื่องครัวเนี่ยที่เป็นสารแม่เหล็กเนี่ยมาดูดติดกับแม่เหล็กนะคะ เพื่อทำความสะอาด เพื่อเป็นความสะดวกต่อการทำความสะอาดนะคะ ในการใช้งานครั้งต่อไป ค่ะ ต่อไปเป็นการนำแม่เหล็กนะคะ มาทำเป็น ของเล่นนะคะ โดยแม่เหล็กเนี่ยติดไว้ปลายคันเบ็ดนะคะ แล้วก็จะมีการดึงดูดตัวปลานะคะ ที่แผ่นแม่เหล็กติดอยู่ แล้วก็การใช้แม่เหล็กนะคะ ในการทำเข็มทิศนะคะ อยู่ในเข็มทิศเนี่ยเพื่อใช้ในการหาทิศทางค่ะ เมื่อกี้จากที่เราถามไปแล้วนะคะ ว่าเหล็กที่ใช้ในการทำประตูรั้วเนี่ยหรือที่ใช้ในการทำโครงสร้างของบ้านเนี่ยจัดเป็นแม่เหล็กใช่หรือไม่เพราะอะไร นักเรียนตอบว่าอะไรกันบ้างคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ เหล็กนะคะที่ใช้ทำประตูรั้วนะคะ หรือใช้ทำโครงสร้างบ้านนะคะ ไม่ใช่แม่เหล็กนะคะ แต่เป็นสารแม่เหล็กค่ะ เพราะแม่เหล็กนะคะ สามารถดึงดูดเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วนะคะ หรือใช้ทำโครงสร้างบ้านได้นะคะ ซึ่งวัตถุที่เป็นสารที่เป็นเหล็กนะคะ สามารถดึงดูดได้นะคะ เราจะเรียกว่าสารแม่เหล็กค่ะ
กันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่1นะคะ ให้ขีดถูกนะคะลงในช่องว่างนะคะ หน้าคำตอบที่ถูกต้องข้อที่ 1.1 นะคะ แท่งแม่เหล็ก 2 แท่งจะเกิดแรงดึงดูดเมื่อวางแท่งแม่เหล็กนะคะ ในลักษณะใด ลักษณะใดกันนะคะ ดึงดูดเมื่อขั้วแม่เหล็กต่างกันใช่ไหมคะ ต่างกันก็มีอะไรบ้างคะ อันนี้ใช่ไหมคะ N กับ S นะคะขั้วเหนือกับขั้วใต้นะคะ ติ๊กเลยค่ะ ต่อไปเป็นอันไหนบ้างคะ อันนี้ไหม อันนี้ไหมคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้อง ต่อไปเป็น 1.2 นะคะ แท่งแม่เหล็กนะคะ 2 แท่งเนี่ยจะเกิดการผลักกันเมื่อวางแม่เหล็กในลักษณะใดคะ ขั้ว เหมือนกันใช่ไหมคะ ขั้วเหมือนกันมีอะไรบ้างเอ่ย มีอันไหนบ้าง มีอันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อันไหนอีก อันนี้ด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าขั้วต่างกัน อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็จะดึงดูดกันนะคะ ติ๊กเลยค่ะ ต่อไป บอกว่า ขีดถูกลงในช่องว่างนะคะ ภาพที่แม่เหล็กนะคะ ดึงดูดได้นะคะ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ลองดูนะคะ ลองดู แม่เหล็กดึงดูดได้ มีข้อไหนบ้างคะ มี กุญแจนะคะที่มีสารแม่เหล็กอยู่ ก็จะมี อันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ น็อตใช่ไหมคะ เราทำโอเค ต่อไปเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าระบุแม่เหล็กนะคะ ลงในช่องว่างให้ตรงกับข้อ ผลของแรงนะคะ ที่แสดงอยู่นะคะ เขาบอกว่าข้อ 1 3.1 เนี่ยก็คือมีแรงดึงดูด แรงดึงดูดคือขั้วต่างกันหรือเหมือนกันคะ ขั้วต่างกันใช่ไหมคะ ขั้วต่างกันก็คือ ขั้ว เหนือใช่ไหมคะ ดูดกับขั้วใต้ โอเค มี N แล้วก็ต้องมี S ใช่ไหมคะ ต่อไป เรามี ขั้วเหนือแล้วก็ต้องมี ขั้วใต้ ขั้วใต้ เขาบอกว่ามีการผลักกัน ผลักกัน ผลักกัน ขั้วต้องยังไงกันคะ ขั้ว เหมือนกันมาปะทะกันใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น ขั้วใต้คือ S แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเป็น N ถูกไหมคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ข้างบนเป็น S แล้วใช่ไหมคะ ข้างล่างก็ต้องเป็น N แล้ว S เขาบอกว่าดึงดูดกัน ดึงดูดกัน สองอันนี้ดึงดูดกันยังไงดีนะ ต้องเป็นตัว N ใช่ไหมคะ ก็คือขั้วเหนือกับขั้วใต้นะคะ ดึงดูดกัน ต่อไปเป็นขั้วไหนคะ ขั้ว ใต้กับขั้วเหนือดึงดูดกันใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่4ตัว N เขาบอกว่าแรงผลักนะคะ มีแรงผลักนะคะ ก็คือ ขั้วที่ เหมือนกัน นี่เรามีตัว N แล้วใช่ไหมคะ ก็คือขั้วเหนือต้องเป็นขั้วเหนือเหมือนกันใช่ไหมคะต่อไปเป็นขั้วใต้ก็ต้องเป็นขั้วใต้ที่เหมือนกัน โอเค